มีค่าใช้จ่ายเพื่ออะไร พี่ซูขอเก้าอี้สีน้ำเงินหน่อย งั้นเอา2ขนาดไปเลยนะใครอยากกินขนาดไหนก็คือกดขนาดนั้นเอาละกันเอาเป็นว่าใครอยากกินวิตามินซีนะคะที่เป็นน้ำส้มของเจนนี่
อันนี้เหรอคะ
เก้าอี้นะข้างหลัง ขายของ100,000 บาทขอ MacBook เลยนะซู คริสต์มาสนี้เราต้องได้ค่าขนม100,000 บาท ไม่สตรอเบอรี่หมด
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดเพราะซูนั่นแหละ ซูกินคนเดียวก็หมดแล้ววันหนึ่งอ่ะ หนูขึ้นให้2ขนาดเลยนะ ให้มันจบ ระทมคืนคมกลิ่นดอกลำดวน อุ้ยไม่มีเสียง ในตาเธอช่างนวล เคล้าตามตึงคืนเอาห่อ7ซองด้วยพี่ซู ดังชวนฝัน แรกดอมดมรักเธอช่างหวาน รู้แล้วมีตะกร้าไหนให้ทุกคน ตะกร้า3อย่าง พี่ซู พี่ขอตะกร้านี้หน่อย เอ้ยพี่ขอสตรอเบอรี่30กับลิ้นจี่หน่อย3อย่างให้590อ่ะวันคริสต์มาส จบ
ลิ้นจี่30ใช่ไหมคะ
วันนี้ให้3อย่าง590แบบเนี้ยแล้วก็สตรอเบอรี่ แบบนี้
เอาอันนี้
3อย่างครบ3รสชาติให้590ใครกดทันถือว่าทันใส่ไว้ให้100บ้าน เธอ 3 อย่าง 590 ส้มลิ้นจี่ สตรอเบอรี่ ดูสิ ดูสิ งบน้อยกด 95 บาทเลยค่ะ วันนี้ส้มเจนห่อเล็กให้ 95 บาท อุ้ยห่อเล็กไปไหนแล้วอะ พี่ซูเมื่อกี้ห่อเล็กไปไหนอะ
ห่อเล็ก